สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ พามาทำความรู้จักบอนสีอีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นในส่วนของอสงไขยนะคะ อสงไขยก็จะเป็นบอนป้ายสวยๆแบบนี้เลย พอเวลาเขาโตเต็มที่นะคะ พื้นใบกัดจุดเขาก็จะยิ่งสีเข้มๆนะคะ จะสวยเด่นแล้วก็เอกลักษณ์นี่ก็คือว่าจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ นี่เส้นสายลายกระดูกนะคะ เขาจะคมชัดมากๆ ยิ่งโตก็จะยิ่งสวยนะคะ ตอนนี้ทางอัญญาบอนสีก็ได้มีการปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนวิธีการเลี้ยงดู ส่วนใหญ่ก็จะนำออกมานะคะ เลี้ยงไว้นอกตู้ เพื่อที่จะให้สามารถตั้งโชว์ประดับนะคะ ได้เลยโดยที่ไม่ต้องพึ่งพิงหรือว่าพึ่งพาตู้นะคะ เพราะว่าจะสะดวกกับคุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ฝากอีกหนึ่งสายพันธุ์เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับอสงไขยไม้สวยๆแบบ